สวัสดีค่ะ ป้าแจ๋วน้องนาริตะสวัสดีนะคะ นาริตะคะสวัสดี เอฟ ซี ก่อนค่ะอ่ะสวัสดีนั่นไง เอฟ ซี เอฟ ซี อยู่ตรงโน้นค่ะ เอฟ ซี ตรงโน้นค่ะอ่ะสวัสดีนะคะเมื่อนี้นาริตะอยู่กับคุณป้านะคะ ดูสิคะว่าวันนี้นาริตะอยู่ไหนคะ นาริตะอยู่บ้านคุณป้าค่ะ นาริตะอยู่บ้านคุณป้าค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ไงคะ นี่ไงคะ นาริตะอยู่บ้านคุณป้านะคะ อยู่บ้านกับคุณป้ากับคุณลุงค่ะ ไปรับมาตาบ้านค่ะ อ่ะ ดูคุณลุงหน่อยนาริตะอ่ะนาริตะค่ะ นาริตะดูคุณลุงค่ะ พาน้องมาอันย่างลิ้นหน้าบ้านค่ะ อยู่ตอนนี้แอร์แรกกะยานน้องเป็นหวัดเนาะค่ะเนาะ น้องกะเศร้าแล้วล่ะค่ะ พาน้องมาเดินเล่นหน้าบ้านค่ะ เดินเล่นหน้าบ้านนะคะ เห็นคุณลุงไหมคะอานาริตาเห็นคุณลุงไหมคะ หนูหอนอยู่บ่ลูก หนูหอนอยู่บ่ เบิ่งป่าสิหาหมอให้อีหนูนางเบิ่งนางถ่ายรถเบิ่งบ่ อ่า นาริตะ นาริตะ นาริตะนั่งค่ะ อ่ะนั่งค่ะ อ่ะคุณลุงขาดูนาริตะค่ะ นาริตะดูกล้องค่ะลูก นาริตะดูคุณลุงหนู นาริตะอ่ะนาริตะ เฮ้ยเฮ็ดหน้าตาคือเลยค่ะ คนช่วยสวยเนี่ย คนสวยของป้าที่ไหนคะ เฮ้ยใครมาคะ อ่ะพี่เคสมาค่ะ พี่เคสมาค่ะ พี่เคสเอาอะไรมาส่งหนูคะ มื้อนี้จะเอาน้องนอนนำค่ะมื้อนี้ มื้อนี้จะเอาน้องนอนนำ เนาะค่ะเนาะ นาริตะจะอยู่กับคุณป้ากับคุณลุงนะคะ นาริตะ เอา <laughs> ยืนลูกยืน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  อ่ะดึงดืดค่ะนาริตะดึงดืดค่ะอ่ะดึงดืดค่ะ ว้า อ่ะเสียงใครคะ อ่ะเสียงใครคะอ่ะหนูเห็นคุณลุงไหมคะ อ่ะดึงดืดดึงดืดดึงดืดดึง อ่ะดึงดืดค่ะ อัน หนูให้ป้าดูหน่อยค่ะ ฟันหนูจะขึ้นหรือยังคะอ๋อให้เอาอันอัน อัน
เอามาถ่ายพ่อจำได้ไหม ไม่ใช่เลย
อ้าว อะดึงดืดค่ะอ่ะน้องลิตะดึงดืดค่ะ อ่ะคนสวยของป้าค่ะ อ่ะพี่เคสใช่ไหมคะ อ่ะพี่เคสใช่ไหมคะอ่ะดึงดืดค่ะนาริตะดึงดืดค่ะ ดึงดืดค่ะ
ผมผมใส่ครับ
อืม นาริตะคนฉวยป้าจะพาหนูไปเดินเล่นที่ไหนคะ มันจะมาห่อนลูก บอกพี่เคียดแนมพี่เคสตอนเย็นหนูจะนอนกับคุณป้านะคะ นอนกับคุณป้านะคะ นอนกับคุณป้านะคะเอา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 ไปหาพี่เคสที่ล่ะ หาพี่เคสที่ล่ะ หาพี่เคสที่ล่ะหาดึงเด็ดดึงเด็ดดึงเด็ด อะดึงเด็ดดึงเด็ดดึงเด็ดหนึ่ง อะสอง อะสามค่ะ หนึ่ง สอง อะสามค่ะ วันนี้หนูจะเดินเล่นหน้าบ้านนะคะ มื่อนี้หนูว่า หาคุณป้านะลูกเนาะหนูไม่นอนกับคุณป้า เดี๋ยวมื้ออื่นก็จะเอาน้องไปส่งเพื่อผ้าคือเก่านั่นแหละค่ะเพราะว่าป้ามีงานจะไปอันงานอัน งานขาวดำค่ะมื้ออื่น อันอยู่บ้านอันลุงเคนเนาะค่ะ ก็จะเอาน้องไปส่งคือเก่า เอาน้องน้ำนอนคืนนึง อ่ะดึงเดือดค่ะ ดึงเดือดค่ะ น้องมักย่างเลาะค่ะน้องมักย่างเล่น อันอยู่บ้านผมจะแม่เพิ่นพาย่างจักเทื่อบ่บุนี่ พาแต่อีหนูเข้าห้องแอร์บ่ลูกบ่ บ่ อ่ะดึงเดือดค่ะ อ่ะดึงเดือดค่ะ ดึงเดือดค่ะ หาคุณลุงปะ หาคุณลุงปะ ไปหาคุณลุงค่ะ อ่ะฮะ อ่ะคุณลุงเรียกค่ะ คุณลุงเรียกหนูค่ะ อ่ะคุณลุงเรียกค่ะ ไปหาคุณลุงหน่อยค่ะอ่ะคุณลุงอุ้มค่ะ อ่ะคุณลุงอุ้มค่ะ ไปหาคุณลุงค่ะ
อืม
ไปหาคุณลุงค่ะ
อื ม จ๊ะเอ๋ เอ
ไปหาคุณลุงค่ะเอากระโปรงหนูลงหน่อยค่ะ
อ อืม
อาเช็ดให้หน่อยค่ะเช็ดปากให้หน่อยค่ะ อาเช็ดปากให้หน่อยค่ะ
จ้า
เช็ดปากให้หน่อยค่ะ
จ๊ะเอ๋ อื
นาริตา
ม
เอาแนวนะผีเขียด
เอ้าแอมน้ำใหญ่แล้ว
พี่เขียดจะไปหาคุณตรวจแล้วตรวจอยู่ผู้เดีย
จ้า ตึ๊ดตือดึดดึง
ว
ดึดดึงดึดดึงนั่นหนูน่ะ
พี่เขียดเอาขวดนมมาส่งค่ะ
หืม
ขวดนมมาส่ง
จ้า
หนูอยู่กับคุณลุงนะคะ
อืมรถไหนละ
หนูอยู่กับคุณลุงค่ะ <laughs> ยาวไปคุณที่ไหน
หืม ไปใช่ ไปชอยไปชอย
พาหนูเดินค่ะหนูชอบเดินค่ะคุณลุง
ไป
อ่ะหนูชอบเดินค่ะ
อืม อืมอืมอืม อืม
ผ้าอันลุงคนผ้ายางค่ะอันน้องนะมักเลาะมักยาง เปิดเบิ่งขาเพิ่นโอ้ป่าลืมใส่รองเท้าให้หนู
อืมบ่ใส่กระดาษดอกเนาะน่ะ
ลืมใส่รองเท้าให้ค่ะ
หือ แดดแดดแดด ไป
นี่วะโอเค
<laughs> ไป ไปนั่งเล่นเฮียนยายลำนะฮะละ
อืมโอ้ก็เย็นดีแท้อยู่นี่ลูก
นี่เห็นบ่
ว้านาริตาชอบใช่ไหมลูก นาริตาชอบใช่ไหมคะ
จ๊ะเอ๋
นาริตาชอบใช่ไหมคะอ่ะดึงดืดค่ะนาริดึงดืดค่ะ
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
จ้า
อืม เก่ง เก่งจังเลยนะหนูนะ ไปไถ
ค่ะ
อืม
ถ้าน้องมากกะสิพาน้องเลาะ พาจี้หนูเลาะจี้หนูมักเลาะมักย่างแม่นบ่ลูก
อืม อืม
หือ
อืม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 
อ้าวนั่งเล่นค่ะ
อื มอ่ะ อ่านั่งพักเมื่อยกันบ่
อ่ะนั่งเล่นค่ะ
พักเมื่อยเนาะหนูนะ
อ่ะเย็นสบายไหมคะ
ใช่
นาริตาเย็นสบายไหมคะ
อืมอืม
อารมณ์ดีไหมคะ
อืม อืม
หนูอารมณ์ดีไหมคะ
ตะเอ
อ่ะหนูอารมณ์ดีไหมคะ
เสียงนกฮ้องอยู่ไสวะ
อากาศก็ร้อนร้อนมันฝนสิตกอีกบ่เนี่ย
อืม
เออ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 
นกอยู่ไสวะ
โอ้ยมดแดง
อืมหมดอืม
มดแดงมดแดง
อืมอืมอืม อ่ายืนขึ้นห่าว
อาตาเอ อาตาเอค่ะ
ไปไป กลับบ้านบ่บ้านเฮา
คนช่วยอารมณ์ดีปะกลับบ้านเฮาปะหูฮ้อน
ไปกลับบ้านเฮา ไป
อะดึงดืดค่ะ
เข้าห้องกินข้าวเนาะบ้านเนาะหนูเนาะไปกินข้าวเนาะ
ปะไปกินข้าวลูกปะ
กินข้าวเย็นบ่หนู
จักโมงแล้วนี่
กินข้าวแลงมันสิสี่โมงแล้วบ่
หาโมงจังกิน
ดื้อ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 เออดื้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 อ
มามาฝ่ายางแดด แดดค่ะแดดค่ะแดดค่ะ
ไปเฮา
แดดค่ะแดดค่ะแดดค่ะ
ไปไป
แดดค่ะแดดค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะแม่ยาวหน่อยลูก นี่ค่ะแม่ยาวหน่อย <laughs> นาริตะอะเกินจ่วยเกินจ่วยเหินหาดองน้องนี่ละ
ฉุย
ดีคักบ่ลูก
อืม
โอ้ยไปเพียงเสาอยู่เฮือนอาลัมมาแดงกัด
<laughs>
มาแดงขึ้นหลายเถอะวะ ฮะ
ไป เข้าบ้านน้อยหลานอะเข้าบ้าน ไป
มาค่ะ มันร้อนแล้วค่ะลูก มันป่าบ่หอนติ มาค่ะ นาริตะเข้าบ้านเราเลยค่ะ อานาริตะเข้าบ้านเราเลยค่ะ
อืมอ้าว
อาจ๊ะเอ๋อาคนช่วยยิ้มหน่อยสิคะ อายิ้มหน่อยสิคะ นาริตะจัง นาริจักหน่อยจะป้อนข้าวน้องละค่ะจักหน่อย อีกสักครู่ก็จะป้อนข้าวน้องแล้วนะคะ มีค่ะกล้วย กล้วยหอมทองมาจะเอาเอาอัน มาไว้ให้น้องนาริตาแล้วค่ะ เอามาตะบ้านคุณย่า
เออ
นี่ค่ะ อันกล้วยหอมทองที่ป้าแจ๋วไปทายหมู่บ้านเนี่ย ว่าจะเอามาบ่มให้น้องนาริตากินเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันหายาก
อื
กล้วยอันนี้
ม ดื้อ
อ่ะดึงดืดค่ะ นาริตะดึงดืดค่ะ ดึงดืดค่ะ
เออ
นาริตะดึงดืดค่ะ
หนูอยากยืน เอ้ายืนดื้อ
อ่ะดึงดืดค่ะ
อืม
นาริตะน้อยคนช่วย
อืม อืมอืมอืม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ ป้าแจ๋วก็ขอฝากช่อง ป้าแจ๋วน้องนาริตะด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าแจ๋วด้วยนะคะ ลุงเคนกับน้องนาริตะก็สวัสดีนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายอะไรนะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ